สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
สวัสดีจ้า
ได้หน่อไม้ป่ามาค่ะผู้ใดเบิ่งดูค่ะ พี่น้อง อืม
ยก
มื้อนี้ล่ะ ได้มากระสอบหนึ่งค่ะ หน่อไม้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โห หน่อใหญ่มากเลย
จะพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้นึ่งได้อเป็นเนี่ยค่ะได้หน่อไม้ป่ามาสิพาพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ป่าสูตรแม่ฮู้เนาะค่ะ
จ้า จ้า
ก่อนอื่นเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้แบบนี้มาเฮาก็ต้องมาปอกก่อน เนื้อในของหน่อไม้ป่าเนี่ยค่ะแน่นดีเด้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย
ออกดีจ้า
เนี่ย
แน่น
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนที่แบบว่าอหย่างก็ล่ะฝนดีเนาะหน่อไม้กะสิอ่อนมึงดู อ่อนอ่อน
หยวกดีเนาะ
อันนี้ เราต้องปอกดีๆก่อนพี่น้องปอกงามๆ
หยวกหยวกดีหยวก
หยวกคืออ่อนอวบเนาะค่ะอ่อนอัวอัวกับบลูอยู่เลยที
อ่อนอัวอัวก็รู้ จ้าอ่อนดี
อ่อนโยน
อ่อนดี
<laughs> อ่อนโยน ปอกไปงามๆจังสี่ก้อนเดี๋ยวสิปอกซอยกันแล้วเขาค่อยซ่อมพี่น้อง
จ้า
ปอกไปหน่อไม้หนึ่งถนอมเนาะค่ะพี่น้องหน่อไม้ตัวนี้น่ะ มันก็สามารถเก็บได้นานไม่จะกินนะเนี่ย ผู้ใดบ่มีก่อนหน่อไม้เนาะช่วงเนี้ยก็ละเดี๋ยว เมื่อเดือนหน้าอืม
ไปเดินนาครับ
เดือนหน้าหน่อไม้ที่จะเหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกหน่อไม้ที่เลี้ยงเนาะเป็นหน่อไม้เลี้ยง ถ้าเป็นหน่อไม้ธรรมชาติก็คือจะหมดเดือนหน้าแล้วเป็นไงพี่น้อง
ด้านหน้าค่ะ
เดือนหน้าก็สิเหลือแหนง
ไม่ได้ ก็แหนงเลย
พอเล็มได้ก็บ่ค่อยมีดอกล่ะแหนงผู้นี้ฮะคือแม่ฮักไปจังซี่ก็บ่มีแล้วเนาะค่ะนั่นล่ะ ปีนี้อาจจะบ่ได้เล็มแหนงเลยซ้ำเพราะว่าคนอาจจะเริ่มเพิ่นต่ำๆเนี่ย อาจจะบ่มีแหนงให้เฮาได้เก็บซ้ำนะอีหลีดิ นั่นล่ะ
โอ้โห
เฮาก็ไว้กินช่วงเดือนเอาไล่จากเดือนสิงหาไปก็ได้เนาะเอาบ่แม่นแหม ตุลาอืม
ตุลา
ไล่จากตุลาไปพี่น้อง ตุลา
แข็ง
ตุลาก็เดือนสิบใช่ไหมก็จะสิ้นปีก็เป็นสามเดือน เพื่อไปฮอดเดือนห้า แปดเดือนนะพี่น้องหน่อไม้เขาบ่มีกิน สมมุติว่าเด้เนี่ยผู้ผู้ผู้ที่เพิ่นบ่มีสวนหน่อไม้ เขาก็เก็บไปกินค่ะนี่แหละก็ต้องมาเฮ็ดวิธีนี้ไว้เนาะค่ะ ทำวิธีนี้ไว้ เราจะทำได้หมดปะเนี่ยเพราะว่าจะแกงซุปหรือว่าอีหยังกะทำหน่อไม้ที่เฮาอันนั้นล่ะ ถ้าหน่อไม้ดองมันก็เป็นหน่อไม้ดอง แต่อันนี้มันจะเป็นคือหน่อไม้สดนะพี่น้อง จะเป็นคือหน่อไม้สดเนาะค่ะ นี่ ปอกกันนะค่ะ พี่น้องปอกแล้วเขาก็มาซ่อมเนี่ยค่ะ
งามงาม
ปอกจะไปหน่อยนึงก่อน
อย่าเราไปเถอะ
ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่แหละได้กะละมังหนึ่ง
อ่า
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพี่น้องมาซ่อมมันเนี่ยค่ะเอามีดมาเฮาซูโมนี่ใช้มีดสองคมค่ะจะได้งามขึ้น
เดี๋ยวมีเถอะ
เนี่ยพี่น้องขั้นตอนต่อมาเนี่ยเด้อค่ะหน่อไม้เป็นแบบนี้ให้พี่น้องมาเบิ้งน้ำกันเนี่ยค่ะ นี่มันบ้าค่ะมันกับบ้องงามเนาะ
เขียว
เฮากับเราออกเลยเราส่วนจะเฮ็ดโอ้ยมีดมีดมีด <laughs> โอ้ยแต่เหลือโตนให้ไปเนี่ยโซพี่น้องยังดี มีดหัวขาด ดวงอื่นกับบ่มีบัดเถอะ
ตรงนี้งามกว่าหมู่ที่เขาดวงอื่น
หมด
ตอนนี้จะเขาเป็นตี
เพิ่นเปิ้น อืมดวงอื่นเพิ่นเปิ้น
มัน
นี่พี่น้อง
เนี่ยดิ
ทนบ่ได้
เราเสริมจะเราออกงามๆให้เราเด้อค่ะ
ด้ามนะรุดหมดแล้วนี่ด้ามรุดหมด
เราติ้วเราหยังออกงามๆสีปุ๊บ ข้างบนเราก็เกรียนออกให้เรียบร้อยนะคะก็เท่ากับว่าหน่อไม้มีแตะหม่องเนี่ยเอาไปกับมีแตะหม่องกินรสดอกค่ะแกะออกเมื่อกี้นั่นนึงนี่เขาก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะ เพราะว่าเพื่อความงามแล้วมันก็อ่อนเข้ากันหมด หนึ่งมาก็เฮ็ดหน่อไม้มาจากปีนั้นสามเนาะ
สามปี
อืมเฮ็ด YouTube มาสี่ปี ปีแรกบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้ปีแรกอัน บัดนี้หาหน่อไม้หลาย
เอามีดหน่อยเถิน
เอาลวงมีอีกบ่ นี่ เอาก็ซ่อมก่อนพี่น้องนี่ค่ะ งาม เฮ็ดมาสี่ปี ขายหน่อไม้มาสามปีเพราะว่าอย่างที่หาได้หลายพี่น้องเขาก็เลยมาเฮ็ดต่อยอดให้เป็นรายได้เนาะค่ะเป็นรายได้ของครอบครัวไปอีกปะเนี่ยนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้อันกินหน่อไม้ป่าพอหลังทีนกับบ่มีเด้พี่น้อง หน่อไม้ที่ว่าจะส่งส่งให้นี่เด้อค่ะเป็นหน่อไม้ป่าธรรมชาติอีหลีเลยเด้ค่ะพี่น้องไม่มีหน่อไม้เลี้ยงนะคะเพราะว่าเราทำไม่เป็นเนาะ เราไม่รู้จักสูตรว่าหน่อไม้เลี้ยงมันถนอมจังไดจังซี่นะ มีแต่หน่อไม้ป่าล้วนๆเด้อค่ะหน่อไม้ไผ่ป่า
หน่อยให้
สำหรับผู้ใดที่ว่าเพิ่นมักเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็บอกอยู่ว่าสาวเสริมก็เอาหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อสาวเสริมเฮ็ดหน่อไม้เดียวเด้อค่ะมีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้อง เนี่ย มีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าเห็นหน่อใหญ่ๆสิก็บ่ต้องว่าคิดว่าหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อค่ะหน่อไม้ไผ่ป่าคือกันเพิ่นหน่อใหญ่โอ้มันสิหมดถุงบ่นี่
ตัดดอก
เสียดายนี่
ตัดตัวนี้เพิ่นออกตัดปลายนะ
เนาะแต่ถึงพี่เอาดอก
ตัดเพิ่น
มันเสียดาย
นั่นดามร้อนมาสุอันลัน
ดามร้อนเมิดแล้วมีสองคมกันเลย
นี่สองคมกัน
มึงบางเลยเนี่ยนะ
ดวงไหนซี่ดวงนั่น เป็นเพื่อกันมัด
อืมเอาเอาครับ
อืมดูพี่น้องงามป่ะ
มาแล้วจ้า
เห็ดน้ำใหม่ซอยกันค่ะขั้นตอนนี้ก็เล้าเล้าจนหมดนี่แหละเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราเล้าไปก่อนค่ะ ซ่อมออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เขาก็สิล้างใส่ซึ้งเขานี่เป็นซึ้งหน่อไม้ไปแล้วนะค่ะพี่น้อง นี่ล้างใส่ก่อน ซึ้งหน่อไม้บ่ได้ล้างอย่างดอกค่ะแต่ว่าเขาก็เพื่อความสะอาดเขาก็ล้างไปก่อนเนาะค่ะ อืม นี่ล้างจนเต็มคะกันไปเลยไม่ค่อยสุกเสมอ มื้อนี้หนึ่งทานน้ำหอมกัน นี่ค่ะไปหนึ่งเลยปะเนี่ย
นะครับ
ให้เดือดๆแล้วสินะค่ะไฟทานกับประมาณสามสิบนาทีค่ะไฟพอดีนี่ปิดเลยไปนี่
ปิดเลยครับ
น้ำไม่เหลืองละเอารถเด้อค่ะ
อืม
ได้แล้วไปพี่น้องโอ้งามนี่เนาะค่ะได้ละค่ะปะเนี่ยเอาไปฟ้าไปแพ็คเลยเด้อค่ะโป่งละกับฟ้าไปแพ็คเลย
เดี๋ยว ฮ้อน
ห่อนค่ะอันนี้ยังก็น้ำจะเปิดน้ำไหม้ไปถอยออกจากหน่อยกัน นี่พี่น้องฟ้าต้องอัดตอนนี้เลยเด้อค่ะ อัดแล้วแต่พี่น้องได้น้อยใหญ่กับน้อยใหญ่ได้น้อยน้อยกับน้อยน้อยค่ะแล้วแต่เขาสิอัด แต่ว่าส่วนหลายจะเสริมเฮ็ดนี่ก็สีนั่นนี่ส่วนหลายอันคะกันไปแน่เนาะค่ะ คะกันไปแน่ให้พี่น้องเฮาถ้าสิเฮ็ดพอน้อยๆมันก็บ่ได้พอว่าสิได้ถุงหรือว่าสองถุงปานนั้น นอมันก็ใหญ่อยู่ดอกค่ะเพราะว่าก่อนที่ว่าอยู่ในป่าน่ะเฮาก็คัดอยู่แล้วเนาะบัดเฮามาปอกมันหยังมาสอมมันหยังออกมันก็นอน้อยไปนำ
เดี๋ยวน้อย
นี่ ถุงหนึ่งถุงละโลเด้อค่ะยังบ่แล้วเด้อพี่น้องให้ทาให้ใส่เป็นหลายตั้งเด้อค่ะเพราะว่าหน่อไม้นี่มันจะออกน้ำมาใส่สุญญากาศพื้นบ้านเฮาค่ะ
จ้า
คุครับคุ
<laughs> จ้า หนึ่งติ๊กเลย
หนึ่งติ๊กใส่สั้นแรกแล้วก็ต้องมัดอีกสั้นสองอีกค่ะพี่น้อง หนึ่งอันนี้เนาะไม่อ่อนดีเนาะ
ไม่
หนึ่งท่านน่ะ
มันผมดี
มันแบบว่าได้อุณหภูมิพอดีป่ะ
อืม
หนึ่งท่านหนึ่งแก๊สก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าพูดถึงว่าเสริมว่าฟังคือว่าช่วงนี้เนาะไม่มันอ่อนดีบุ เนี่ย
มันก็ถึงอ่อนดี
อืมเนาะ
ว่าถือฝน
สอนสอน
มันถือฝน
ฤดูฝนแต่ว่าตรงสัญญาณว่า สิหมดละ
น้องแม่สิเบิดครับ
อีหลี น้องใหม่หมดแต่ละปีเสริมคิดฮอนน้องใหม่ให้ได้พี่น้อง
จ้า
ใส่ถุงสองแล้วบ่แม่
แม่
ใส่พร้อมครับ
บอกพี่น้องน้ำเด้อ
จ้า
ใส่พร้อมครับ
นี่ถุงแรกเด้อค่ะพี่น้อง
ถุงแรกจ้า
ถุงแรกเขาใส่สุญญากาศส่วนถุงสองไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ถุงสองไม่ได้ใส่จ้าจุกรถ
จ้า ดูเนี่ยคันเป็นนอใหญ่นี่กะโอ้ย
ไว้รถ
นอใหญ่นี่กะสองนอแค่นั้นน่ะเนี่ยเธอเนี่ยเนาะ
อืมน้องฮะ
อืม อืมอืม
ถุงแรกจ้านี่ใส่ถุงสอง
ก็เป็นโลหนึ่งแล้วบ่เนี่ย <laughs> ถุงแรกแล้วก็ใส่ถุงสอง สองสั้นค่ะ
สองสั้น
เพื่อให้นะอุณหอุณหภูมิมันเก็บได้ดีที่บ่ถ้าเสริมกับ
แม่น
เป็นสูตรมาแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ
จ้า
เอาซื้อไม่คนโหลด
โอ้งามดีเนาะ
ตายโหลทุกอันอยู่ดอกค่ะพี่น้องสิงเจ้าของด้วยล่ะมันไปสร้างสิงพี่น้องกับบ่รู้ละอันนี้ถ้าเสริมบางเธอก็เฮ็ดโหลสองพุ่น บัดหมดแล้วพี่น้องเพิ่นก็สร้างเข้ามาอยู่มันบ่ได้มีขายแล้วค่ะเพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดไว้ น้ำใหม่เขามันมีมือต่อมือแบบเออบ่แม่นมือต่อมือตามฤดูกาลจังซี่มันก็บ่ได้เหลือหลายเนาะ เนี่ยคือช่วงเนี่ยมีค่ะพี่น้องสร้างเข้ามาก็มี ก็เสริมก็ไปหามาไว้น้ำแน่ อยู่แล้วเนาะค่ะ
งามงาม
เริ่มมันเริ่มยังก็เริ่มอยากกันบ่ใครออกละ
เพราะว่าจะหมดแล้วเด้ เพราะว่าจะหมดแล้ว สอนคุณนะดูสวยสวยอยู่ น้อยหน่อยแต่งามเพราะน้อยหน่อยเด้ เอา นี่ก็คือคนบ้างครับพี่น้องในนี้เสียง <laughs> เสียงหมาด้วยนะพี่น้อง
เสียงมา
อืม
จาม
จามก็คือ เมื่อหนาว่าสิท้ายอันตอนเพิ่นนอนน่ะตอนเพิ่นโกนน่ะเนาะ
มันว่า
คน
เสียงคือคน
ดังพร้อมคนน่ะ
โกนดังโกนคือคน อืม
งามงาม
งามหน่อไม้ช่วง อืมตื่มอีกค่ะ อืม
เลยสวยดีติ
สอง กระสอบหนึ่งกับบ่ได้ว่าได้หลายได้พี่น้อง แห้งยามนี่ก็น้อยแหละเนาะไม้โป่งเนี่ยแห้ง
มาปอก
อ่อน
เบา
หน่อไม้ยามนี่อ่อน
อืม หน่อไม้ไรเพิ่นว่าก็เอามาเฮ็ดอยู่ทางคุณเพิ่นก็เฮ็ดนั่นล่ะแต่เฮามันบ่มี เฮาก็ไปเอามาแต่ก็พอได้กินแล้วก็อิหยังก็ได้ขาย เนาะ บ่พอจะได้เฮ็ดถนอมไว้ อืม เอาน้อยใหญ่ มัดได้บ่เนี่ย มัดไว้ได้อยู่ดอกเพิ่นอ่อนเฮาก็ย่อใส่เอา ไงดีบ่ <laughs> ส่วนหลายพี่น้องมันสร้างหลายเสริมก็จะคะไปโลดนะหรือว่าพี่น้องสิฟิกมาก็ได้เด้อค่ะ ขอนอใหญ่ขอนอน้อยจังซี่ก็พอจะเลือกให้ได้อยู่แต่ว่าก็อาจจะมีนอน้อยปนไปนำจังซี่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาก็สิเน้นส่วนหลายนอใหญ่ให้จังซี่ล่ะ
อืม เต็มกระสอบได้เลยเด้อ
บ่รู้คือกันอยู่หัวจะได้จักโลนึง
ก็ได้หกโล
มันจะได้โอ้ยกระโดดลงยัดใส่ยัดใส่ ลืมเบิ่ง
หกโลนั่นแหละ
ไว้ถุงละโลกับพอดีกินเพราะว่าเปิดเทือนนึงมันก็ได้หยังก็
เอา
แกง
ได้กินให้มันหมดรสเด้ ต้มเออมันไม่มากินให้หมดดอกเปิดเทือนนึงพี่น้องก็ต้องต้มให้หมด คันกินว่าหมดก็พอไปใส่ตู้เย็นค่ะคันต้มแล้วแล้วแต่ว่าคันเปิดแล้วก็ให้เอาไปต้มรสเด้อค่ะ น้อยใหญ่ๆสิพี่น้องกับฝานก้อนคันสิแกงกับฝานแกงก้อนแล้วก็ไปต้มหรือเขาสิเคี่ยนอืม
คันสิสุกกะเคี่ยนก่อนนะจ้ะ
ใช้แล้วเขาไปต้มครับ
เคี่ยนแล้วก็ไปต้ม
เคี่ยนแล้วก็คั้นเอาเกลือใส่แล้วก็คั้นน้ำออกแล้วก็เอาไปต้มจืดเร็วจ้ะ ถ้ามันบ่คั้นเนี่ยเพิ่นบ่คั้นสิบ่จืดง่าย
งามนี่
ได้ช่วยดีเนาะ
อืมงาม โอ้ยเดี๋ยว ห้อนกระดอกกระเดือก
อืม
อากาศร้อน
โลสุดท้ายอันนี้เป็นบ้องเบิ้ลค่ะจะเสริมกับสิเฮ็ดของจะเสริมเป็นเสื้อลายนี่
น้ำใหม่รุ่นนี้งาม
เหลือกินนี่ก็คือบ้องนี่แหละแต่ละปีนะค่ะ อ่ะเสร็จขั้นตอนนี้นะค่ะเบื้องขั้นตอนต่อไปเป็นเนี่ยพี่น้องเตรียมฟางมาไว้มัดโลด
เอียงต่อเธอวันนี้
มัดแล้วเป็นพี่น้องเพิ่นค่อยเอิ้นว่าหน่อไม้หนึ่งถนอมนี่คือหน่อไม้ต้องต้อนเนาะ หน่อไม้พุ่มพวงหน่อไม้ต้องต้อน หรือว่าหน่อไม้หยังแน่ล่ะเพิ่นเอิ้น นั่นล่ะ
<laughs>
อันนี้ก็มัดโลดถุงได้ก็ได้ค่ะเพราะว่าทอกันหมดอยู่
ไม่หอย
พี่น้องยอเพิ่นสร้างครูสร้างครูสิเสริมก็บ่ได้ตัดฟางนะค่ะ
แม่หอดเขาจะหอยต่อ
อืมเอาเมื่อหอดกับหอยเลยเพราะว่าเสริมเฮ็ดใจหอยไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
มันสั่งสองถุงนี่จ้ะ
ถ้าใจสองโลก็ไปหอยโลดเนาะค่ะ
หอยเลย
หอยไว้ในอุ่นมองที่ร่มมองที่ยังซื่อๆเนี่ยแหละค่ะอุณหภูมิปกติแล้วพี่น้อง หม่องโฮมหม่องหยังในครัวในหยังท้องสิล่ะค่ะที่อากาศถ่ายเทได้ดีห้ามตากแดดแค่นั้นแหละ
งูพอดีกัน
แล้วก็เวลาพี่น้องสั่งไปเด้อค่ะขอความระวังอีกอย่างหนึ่งน่ะของไปฮ้อนแล้วก็เพิ่งเปิดรถค่ะเพราะว่าอยู่ในกล้องน่ะมันฮ้อน
มันนอน บ่เพิ่นนอน
เออนอนแล้วก็ฮ้อนพร้อมนะตัวสิฮ้อน
ปกติอั่นปกติอั่นสิอยู่จั่งซี้เขาอยู่ได้
อืม
อันนี้เพิ่นนอนไป
เบิ่งสิไปห้อยไปนะพี่น้อง
ชั่วสิฮอด ชั่วสิฮอด
นี่พี่น้องหน่อไม้ปีนี้นะคะนี่ห้อยไปเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่เด้
จนเปีย
ห้อยไปนี่ละพี่น้องนี่ค่ะ ในแม่ห้อยไปเนี่ย เด้ ต้องห้อยไว้จังสีนะค่ะพี่น้องเฮ็ดไว้คือกันเขากับมีแค่นี้เด้อเนี่ยค่ะเนี่ยพี่น้องสั่งมารอบนี้กะ หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้ไปหาไม่อีกกับสาวหมวยสาวรวย ได้ไปหามาอีกค่ะมาทอนไว้พี่น้อง เด้ อ่านี่น้ำไม้เฮาค่ะน้ำไม้หอยเนาะพี่น้องเนาะปูนค่ะน้ำไม้สมกันยังมีคือเก่าเด้อค่ะ นี่แหละนะค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าซื้อมื้อนี้ก็ไปหาทั้งหมดได้แปดกิโลบาทเถอะเนาะ
แม่นครับ
ซีหวงค่ะจะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะสำหรับผู้ใดอยากได้สูตรนี้ก็ไปลองเฮ็ดเบิ้งค่ะกับน้ำไม้ไผ่ปลาเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าเลยสวัสดีครับ
จ้า
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ